ผัดผักรวมนะคะไข่ทอดนะคะ เราจะใส่ไข่ทอดนี้ลงไปนะคะ แล้วผัดผักรวมไข่ทอดนะคะ อันนี้นะคะแล้วก็ใส่ใส่ซอสนะคะเราจะมีนะคะ เราใส่ซอสแล้วก็ผักก็มีผักบวบนะคะ พริกหยวกพริกขี้หนูเม็ดเล็ก ถั่วผักยาว เห็ดนะคะผัดให้เขานิ่มหน่อยนะคะแล้วก็ใส่ซอสหอยจ้า เราไม่ใส่เนื้อหมูเราจะใส่ไข่ทอดนะคะไข่ทอดที่เห็นนี้นะคะ นี่นะคะนี่นะคะไข่ทอด นี่ค่ะ นี่นะคะ ปัดได้วิตามินหมดเลยนะคะเมนูแนะนำของเรานะคะวันนี้ก็ ผัดผักรวมไข่ทอดนะคะ ผักรวมเราก็มีบวบถั่วผักยาวนะคะเห็ดพริกหยวกพริกขี้หนูเม็ดแดงนะคะเม็ดเล็กๆที่เราเห็นเนี่ยค่ะแล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสรสดีนะคะ ผัดผักรวมไข่ทอดนะคะเรียกสั้นๆก็ผัดผักรวมไข่ทอดนะคะ นี่นะคะ ผัดให้เขานิ่มๆหน่อยนะ จะได้กินง่ายๆเราจะมีเนื้อเห็ดด้วยนะคะวิตามินสูงมากวันนี้เราจะกินไข่ไม่กินเนื้อ เนื้อหมูเนื้อไก่เราก็จะกินไข่นะคะทอดนะคะผัดผักรวมไข่ทอดนะคะ ของเราจะเป็นคลิปแนะนำนะคะนี่เราจะใส่ไข่ทอดเราจะทำไว้แล้วนะคะเราก็ใส่ลงไปเลย เราจะเสด็จน้ำมันหน่อยนะคะ นี่ใส่ไข่ทอดแล้วจะน่าทานนะ นี่ผัดผักรวมไข่ทอดนะคะ ผักรวมก็มีบวบนะคะถั่วผักยาวพริกหยวกพริกขี้หนูแดงเม็ดเล็กแล้วก็เห็ดเครื่องปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลทรายแล้วก็เครื่องปรุงรส นี่นะคะเห็นไหมคะ น่าทานขนาดไหนนี่เจ๊ ค่ะ นี่น่าทานไหมคะ ผัดผักรวมไข่ทอด รสอร่อยและแซ่บๆนะจ๊ะจะบอกให้ เตรียมได้เลยนะจ๊ะ เราจะไม่ไม่ใส่ชา โชว์แล้วกันนะคะเราจะใส่กระทะโชว์เนี่ยแหละค่ะ เยอะๆหน่อยนะไม่ต้องตักใส่จานนะจ๊ะนี่นะคะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะเห็นไหมคะ เราก็เอามาใกล้ๆหน่อยนะ เราเอามาใกล้ๆหน่อยนะคะ นี่ นี่นะคะน่าทานไหมจ๊ะ นี่ค่ะ ค่ะ แบบนี้แหละค่ะเขาเรียกว่า กินอย่างสบายใจเลยนะคะ ค่ะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ คลิปแบบคลิปแนะนำนะคะเราก็จะทำอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาบอกวิธีทำนะคะว่าเราใส่อะไรไปบ้างอะไรไปบ้างนะคะคลิปจะได้แบบว่าไม่ยาวนะคะคลิปจะได้สั้นๆนะคะแบบดูง่ายนะคะสบายๆนะ อ่านี่นะคะก็ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมคะก็มีที่เห็นนี่แหละค่ะทำทุกวันนะคะทำไมคลิปเราออกทุกวันหลายๆเพราะว่าเราต้องทานอาหารทุกวันเราก็จะต้องลงคลิปทุกวันนะคะคลิปทุกวันอยู่บ้านทำงานบ้านทำอะไรทำงานส่วนตัวของเรานะเสร็จแล้วเราก็มาทำกับข้าวนะคะมาดูต้นไม้อะไรใบหญ้านะคะอยู่ที่บ้านนะคะด้วยความสบายใจดูลูกๆก็คือลูกชายก็ลูกหมาหมาแล้วค่ะเขารู้เรื่องนะเวลาเราพูดเขาเขารู้เรื่องหมดนะคะนี่เห็นไหมคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ